สวัสดีครับทุกคนผม TeTae Rock You นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการต่อเอฟเฟกต์ก้อนนะครับ1ก้อนครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับสำหรับน้องๆมือใหม่เนี่ยที่เพิ่งเริ่มเล่นกีตาร์นะครับเริ่มเล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับเริ่มซื้อเอฟเฟกต์นะครับก็อาจจะงงว่ามันมีวิธีการต่อยังไงนะฮะทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเอฟเฟกต์ก้อนนี้นะครับ Shark Rock You Drive นะครับซึ่งเป็น signature ของมือกีตาร์คนหนึ่ง แล้วก็ที่สำคัญเอฟเฟกต์นี้นะครับเป็นเสียงแตก Distortion High Gain ที่อันดับหนึ่งของผมในใจเลยนะฮะมาเริ่มแรกนะครับทุกคนจะเห็นว่าจะมีช่องเสียบแจ็คเนี่ย2ช่องนะครับแล้วก็ช่องเสียบสำหรับหม้อแปลงนะครับอีก1ช่องครับนี่นะครับข้างบนนะครับมาดูช่องเสียบแจ็คกันก่อนนะฮะให้เราเสียบนะครับสายแจ็คกีตาร์เนี่ยต่อเข้าไปในฝั่งซ้ายของเอฟเฟกต์นะครับเนี่ยฝั่งซ้ายของเอฟเฟกต์นะคือช่องตรงนี้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับให้เราเอาแจ็คอีกอันนึงนะครับ เสียบช่องฝั่งขวาของเอฟเฟกต์นะครับแล้วช่องนี้จะไปเข้าที่แอมนะครับผม เอฟเฟกต์บางตัวก็จะมีบอกนะครับว่า in out ออกนะครับอย่างนี้ก็จะเป็นลูกศรนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ out ออกมานะครับระวังนะครับอย่าเสียบผิดนะครับแล้วก็หม้อแปลงครับหม้อแปลงก็ปกติครับแต่ว่าผมจะเสริมนิดนึงหลายคนซื้อหม้อแปลงผิดนะครับอาจจะทำให้เอฟเฟกต์วงจรมีปัญหานะครับให้เราดูที่สเปคของเอฟเฟกต์นะครับว่าจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับอย่างอันนี้นะครับผมยกตัวอย่างอันนี้ผมใช้หม้อแปลงของ Shark นะครับซึ่งตามสเปคเนี่ยจะบอกไว้เลยว่า Input AC 220 โวลต์นะครับ Output DC 9 นะครับคือใช้ 9 โวลต์ Output นะครับ800 มิลลิแอมป์ครับเราที่สำคัญก็คือบวกนอกลบในนะครับมันจะมีบวกลบด้วยเนาะแต่ว่าถ้าหลายคนไม่ทราบนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อที่ร้านขายเครื่องดนตรีนะครับบอกเขาว่าซื้อหม้อแปลงสำหรับเสียบเอฟเฟกต์ก้อนนะครับแล้วก็แต่ละเอฟเฟกต์ก้อนจะไม่เหมือนกันนะบางเอฟเฟกต์จ่าย 12 โวลต์นะครับเราก็ต้องดูโวลต์ให้ถูกหรือที่ผมแนะนำก็คือเรานำเอฟเฟกต์ไปให้ร้านเครื่องดนตรีดูเลยว่าผมจะซื้อหม้อแปลงสำหรับรุ่นนี้นะครับร้านจะจัดให้แน่นอนแต่สำหรับหลายคนที่ซื้อผิดอ่ะเขาอาจจะไปซื้อตามร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยไปเลือกเอาเองแบบไม่มีความรู้อะไรแบบนั้นนะครับก็อาจจะทำให้เอฟเฟกต์มีปัญหาได้นะครับนี่ครับอันนี้ก็คือขั้นตอนต่อง่ายๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมปิดสวิตช์ก่อนนะครับ นี่นะครับเรามา test กันที่ Rock You Drive นะครับเอฟเฟกต์เสียงแตก Distortion High Gain อันดับหนึ่งของผมนะครับในดวงใจเลยนะฮะแล้วก็การบันทึกเสียงครับไม่มีอะไรเลยผมจะใช้ไมค์หัวกล้องเนี่ยนะครับอัดเสียงหน้าแอมนะครับวันนี้ไม่ได้ต่อกับ Audio Interface นะครับแล้วก็ผมจะใช้แอม Vox นะครับ Vox VT 40X นะครับ อันนี้เสียง clean ก่อน จะใส่ reverb เข้ามานิดนึงนะ ไม่เยอะมาก reverb เพิ่มมานิดนึง อันนี้คือเสียง clean นะครับนะ คลิปนี้เรียวๆนะครับเนี่ยนั่งกับพื้นเลยนะฮะทีนี้ครับก่อนที่เราจะกดเสียงแตกนะครับน้องๆมือใหม่ต้องดูตรงนี้ก่อนนะหลายคนพลาดแล้วนะครับคือดูเลเวลก่อนหลายคนแบบโอ้โหเปิดมาขนาดนี้แล้วกดทีปั้งเลยนะฮะอาจจะแบบมีเสียงวีเสียงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เราปิดเลเวลก่อนก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์แล้วกดแล้วค่อยๆไล่พร้อมกับดีดไปเรื่อยๆนะครับไล่ระดับเลเวล เราจะได้ balance ความดังได้ถูกต้องไม่ใช่แบบโอ้โหโผล่มาถึงแบบดังมาเลยแล้วกดเอฟเฟกต์นะครับ เนี่ยผมเปิดเลเวลแค่นิดเดียวก็โอ้โหค่อนข้างสะใจแล้วเนาะแอมตัวนี้ก็แอมเป็นปีหลอดด้วยนะครับ40 วัตต์นะฮะเดี๋ยวลดมานิดหนึ่งแล้วก็ส่วน drive กับ gain นะครับผมจะตั้งตรงกลางนะครับ ส่วนเรื่องปุ่มปรับเนี่ยแต่ละก้อนมันจะไม่เหมือนกันนะทุกคนแต่ละก้อนก็อาจจะมีความถี่เยอะหน่อยแบบทุ้มกลางแหลมอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมนะครับเจ้า Rock You Drive ตัวนี้นะครับจะมีปุ่ม drive นะครับ drive กับ gain เนี่ยมันก็คือค่าความแตกเหมือนกันนะครับปุ่ม drive เนี่ยก็คือค่าความแตกมากแตกน้อยนะครับโทนก็คือทุ้มแหลมนะครับหมุนไปทางขวามือเราเนี่ยมันก็จะแหลมขึ้นนะครับพุ่งขึ้นหมุนไปทางซ้ายก็จะทุ้มลงนะฮะ โหยเป็นไง นี่ครับ Distortion High Gain โอ้โหสะใจชาวร็อกเลย ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นวิธีการต่อเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าที่สำคัญผมแนะนำเลยย้ำอีกทีหม้อแปลงนะครับระวังซื้อผิดถ้าไม่มีความรู้นะครับเข้าร้านขายเครื่องดนตรีซื้อหม้อแปลงที่จะต่อเอฟเฟกต์โดยตรงดีกว่าครับอย่าไปเลือกซื้อเองตามร้านแบบขายทีวีขายตู้เย็นอะไรอย่างนั้นนะหลายคนอาจจะซื้อผิดนะครับผม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆมือกีตาร์มือใหม่นะครับก็เป็นการต่อเอฟเฟกต์ก้อนเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ อีกสักนิดนึงมา